สวัสดีค่ะ พบกับ PlaNichaTV นะคะ วันนี้ค่ะปาก็จะมาทำน้ำพริกอ่องนะคะ ก็สิ่งที่เตรียมเลยนะคะ ก็คือมีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ อะไรนะหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็หมูสับนะคะ แล้วก็เป็นน้ำพริกน้ำแกงนะคะ ที่ปาซื้อแบบว่าเอามาคั่วเองแต่เขาตำมาให้แล้ว ยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะปาก็กำลังจะทำมะเขือเทศนะคะ ก็คือ หั่นครึ่งนะคะ แค่นี้ค่ะง่ายๆเลย ก่อนที่ปาจะไป ทำน้ำพริกอ่อง
หลายคนนะคะ แนะนำให้ปาตั้งกล้องให้เห็นตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ก็พยายามหามุมที่เห็นตัวเองด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอกระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ กระเทียม นะคะ แล้วก็ หอมหัวใหญ่นะคะ อันนี้เป็นสูตรของปานะ แล้วก็เขี่ยเขี่ยเขี่ย เอาไปไว้ริมริม แล้วจากนั้นปาก็จะใส่พริกแกงนะคะ เป็นพริกแกงของน้ำเงี้ยว เป็นพริกแกงของ น้ำเงี้ยวนะคะ เราสามารถเอามาทำเป็นน้ำพริกอ่องได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวปาไปทำให้เห็นชัดๆเลยนะคะ
ปาก็คั่ว ให้แบบว่า ให้มันหอม ให้มันมีกลิ่นหอมสักนิดนึงนะคะ หมูสับลงไปเลย เริ่มมีน้ำมันแล้ว น้ำมันจากหมูสับค่ะ รอให้แบบว่า ให้มันทอดสุกกันก่อนแล้วปาจะใส่มะเขือเทศนะคะ ก็จะใส่โทมาโต้เข้าไปนะคะมะเขือเทศ เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอให้มันแบบ เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเป็นน้ำมันแล้ว โอเค แค่นี้เลย แล้วเดี๋ยวปลาก็จะ อบ หมัก ตุ๋นไว้นะคะ แค่นี้ง่ายๆ
ปลาก็จะเติม น้ำอุ่นไปนิดนึงนะคะ เติมเพื่อที่จะให้มันแบบนัวๆ พอแล้ว ให้มันง่วนๆ อบไว้นะคะ จนกว่ามะเขือเทศจะ ละลายนะคะปลาอันนี้ปลาไม่ปรุงอะไรเลยนะปลาจะไม่ปรุงอะไรเลยนะคะเพราะว่าน้ำพริกน้ำแกงมะเขือเทศแล้วก็หมูกระเทียมหอมหัว ใหญ่อะมันเป็นรสชาติให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ปอมปอมปอมว้าวกำลังน่ากินเลยตุ๋นไปอีกนะคะตุ๋นไปอีก แทนแทนว้าวน้ำพริก อ่องของ PlaNicha เสร็จแล้ว ปลาก็
No strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to
แทนแทน นี่คือน้ำพริกอ่องของ PlaNicha นะคะ ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ ใช้มือหมุนเอาเนี่ย <laughs> แน่แน่แน่ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ